สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวธนูเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ครึ่งปีหลังกันมาแล้วนะคะ เวลามันแบบเร็วมากๆนะคะตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทย ใครจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ NHOINA นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะกับพลังงานของชาวธนูนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูพลังงานใบแรกของชาวธนูนะคะ understanding ว้าวนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า ชาวธนูเองนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับมีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจคนอื่น หรือเป็นคนที่ชอบแนะนำนะคะ ชอบเหมือนกับ ไปเรียนรู้นะคะ ไปค้นคว้าหาความรู้ มีความคิดมีไอเดียแปลกใหม่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น คุณกำลังให้คำแนะนำให้กำลังใจกับคนอื่นๆได้เป็นอย่างดี หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆนะคะ คุณเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเจ้านายที่ดี หรือเป็นลูกน้องที่ดีด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ ความเข้าใจการได้รับการยอมรับนะคะ สิ่งดีๆตรงนี้กำลังจะได้กลับมานะคะ คืนสู่ชาวธนูแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาของเดือนกันยายนที่คุณจะได้รับความรักความเข้าใจนะคะ แล้วก็การให้โอกาสดีๆอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังมีโอกาสได้เติบโต ได้รับตำแหน่งใหม่ โอกาสดีใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ความสามารถของคุณเนี่ย มันเป็นที่ยอมรับนะคะ ได้รับตำแหน่งความก้าวหน้านะคะ โอกาสดีๆ โปรเจกต์ดีๆ ตรงเนี้ยนะคะ อย่างแบบ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สามารถหาข้อโต้แย้งได้นะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ยอมรับในความสามารถของคุณนะ เพราะนั้นโอกาสดีๆ ตรงเนี้ยนะคะ จังหวะเวลาความเหมาะสมทุกอย่างเนี่ย มันเป็นของชาวธนูแล้วนะคะ ใครที่เหมือนกับค้นคว้าหาความรู้พยายามทำทุกอย่างด้วยดีเสมอมานะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะก้าวต่อไปนะคะ โอกาสใหม่ๆที่มันท้าทายจะเข้ามา หรือแม้แต่คนที่ตกงานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆได้รับงานใหม่ที่ดีมากๆนะคะบางทีมันอาจจะเป็นงานอะไรที่มันท้าทายความสามารถของคุณแต่คุณมีความรู้มีความเข้าใจอาจจะจากประสบการณ์เดิมนะคะการเรียนรู้ค้นคว้าส่วนตัวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเอาอยู่กับงานกับหน้าที่ใหม่ตรงนี้หรือโปรเจกต์ใหม่ๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเพราะว่ามันคือช่วงเวลาของ celebration การเฉลิมฉลองอะไรใหม่ๆตำแหน่งใหม่นะคะการขึ้นบ้านใหม่การมั่นหมายแต่งงานนะคะมีการเฉลิมฉลองที่ดีเข้ามาในช่วงเวลาของเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะยินดีกับชาวธนูด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะกับเรื่องราว ของ ไพ่ Oracle นะคะอีก3ใบนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง Poise โอ้เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอะนะคะข่าวดีอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะชาวธนูนะคะข่าวดีที่ทำให้คุณตื่นเต้นดีใจกระโดดโลดเต้น <laughs> นะคะ เสียอาการกันไปเลย <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะดีใจมาก ขอดูต่อนะคะ เป็นได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องความรักนะคะ Higher Power นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากขึ้นนะคะแล้วคุณก็พร้อมแล้วล่ะนะคะที่จะแบบไปต่อกับสิ่งที่ คุณอาจจะเหมือนกับ คาดหวังเอาไว้มานานแล้วนะคุณมีพลังที่ดีมากๆนะคะคุณมี energy ที่ดีมากๆที่คุณจะทำในสิ่งนั้นๆนะตอนนี้ใจฟูมากนะ <laughs> ชาวธนูใจฟูมากๆนะคะ Imagine นะคะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับหลายๆคนกำลังคิดฝันนะคะวาดฝันอนาคตของคุณแล้วมันมีโอกาสที่ ความฝันอะไรบางอย่างของคุณน่ะมันเป็นจริงในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะหรือว่าโอกาสความสำเร็จเนี่ยมันกำลังใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะชาวธนูนะคะคุณอาจจะวางแผนไว้10ขั้นตอนตอนนี้มันมาถึงตำแหน่งที่ขั้นตอนที่8ที่9แล้วก็ได้มันใกล้แล้วนะคะจินตนาการของคุณก็คือเหมือนกับคุณกำลังจะเอื้อมมือนะคะเอื้อมมือไปคว้านะคะไปคว้าดาวดวงนั้นไว้แล้วนะคะตอนนี้พระจันทร์กำลังเหมือนกับหลับไหลอยู่นะคะเดี๋ยวรอให้พระจันทร์เต็มดวงนะคะความสำเร็จของคุณจะมาถึงนะชาวธนู เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับ ไพ่ทาโร่ดีกว่าวันนี้จะใช้ <laughs> ชุดที่ยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน พลังงานของคุณนะคะ ขึ้นมามันมีไพ่ของ8เหรียญ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าจะยังไง แล้วก็ว้าวสี่ไม้เท้านะคะการเริ่มต้นใหม่ เป็นด้านที่ดีด้วย <laughs> แล้วก็มีไพ่ของ5ไม้เท้านะคะ ก็มีไพ่ของ Tower ค่ะอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันท้าทายความสามารถของคุณนะคะชาวธนูเพราะว่าเหมือนกับตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะที่ มันค่อนข้างที่จะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่า สิ่งเห็นไหมคุณวางแผนไว้แบบนี้นะคะวาดรูปวาดอะไรเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายมันกลายเป็นแบบมันมีอุปสรรคอะไรที่เข้ามามันอาจจะไม่ตรงกับที่คุณคิดหรือว่าที่คุณได้วางแผนเอาไว้นะคะเพราะนั้นมันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเข้ามาแก้ไขโครงการโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะที่มันอาจจะผิดแผนนะหรือว่า เป็นโครงการธุรกิจโปรเจกต์ของคุณเองที่มันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ผิดแผนแล้วคุณต้องมาเริ่มต้นแก้ไขปัญหาตรงนี้ใหม่นะคะสี่ไม้เท้าอะนะคะเหมือนคุณไม่กลัวนะตรงนี้นะคะเหมือนคุณอาจจะเคยเจออะไรที่มันยากกว่านี้มาแล้วนะคะดูสิก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเลยคุณยังสร้างขึ้นมาได้อะนะเพราะฉะนั้นคราวนี้เหมือนคุณเข้ามาด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ที่มันตกผลึกมากๆนะคะหรือว่าคุณได้รับโอกาสได้มอบหมายให้ไป ดำรงตำแหน่งนะคะหัวหน้าหรือผู้บริหารที่มันสูงขึ้นแล้วต้องไปแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะแบบ ท้าทายมากๆนะคะดูสิมันมีไพ่ทั้ง5ไม้เท้าแล้วก็มีไพ่ทั้ง Tower นะคะโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันเจอปัญหาอะไรที่มันต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็ได้นะคะแล้วคุณจะต้องไปนะคะอาจจะเป็นลักษณะของมีความขัดแย้งทั้งในเรื่องของตัวงานแล้วก็ในเรื่องของคนที่ทำงานด้วยกันด้วยก็ได้แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีทั้งความรู้มีทั้งความสามารถเป็นคนที่มองการไกลนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งก็เลยได้รับการมอบหมายให้ไปจัดการกับปัญหาตรงนี้หรือว่าเป็นธุรกิจของคุณเองที่มันผิดแผนมันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันที่มันแบบว่า คุณไม่สามารถคุมสถานการณ์นั้นได้มันอาจจะมาจากเรื่องของโควิดเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกหรืออะไรบางอย่างนะคะซึ่งมันเป็นผลกระทบแล้วคุณจะต้องแบบพยายามเข้ามาหาทางออกอะไรบางอย่างที่มันจะ สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ลุ้นกันต่อนะ มีไพ่ของ9ถ้วย เหมือนช่วงแรกเหมือนคุณรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะหนักใจเหมือนกันนะตัวนี้นะคะความเป็น9ถ้วยตรงนี้หนักใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะนะคะเหมือนคุณจะเริ่มรู้แล้วแหละว่าคุณควรจะจัดการอะไรยังไงนะตรงนี้นะคะ มีไพ่ตอนแรกเหมือนมีดอกกุหลาบมาแต่ยังไม่รู้จะทำยังไงแต่ตอนนี้รู้แล้วเห็นไหมคะมี อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีโปรดีๆมีอะไรบางอย่างดีๆมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของเรานะคะ มาฟื้นฟูแผนธุรกิจของเรานะคะตรงนี้นะคะ ยังมีทางเลือกยังมีทางออกซึ่งคุณอาจจะต้องใช้จินตนาการนะคะใช้ความคิดสร้างสรรค์ความคิดนอกกรอบของคุณนะคะในการที่จะแก้ไขปัญหาจัดการตรงนี้ให้ได้ หรือเป็นการขอความร่วมมือจากใครบางคนให้ได้ก็ได้ โอ้ยคุณจะทำได้ดูสิ1เหรียญนะคะได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยหรือว่าอาจจะมีแผนฟื้นฟูธุรกิจฟื้นฟูกิจการแล้วตอนนี้ จากที่ การเงินมีปัญหาเห็นไหมคะ8เหรียญหัวกลับนะคะการเงินมีปัญหาได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้หนี้ใช้คืนในการกู้มา ฟื้นฟูกิจการก็ได้นะคะมีไพ่ของ1เหรียญหรือบางทีมีโชคลาภนะคะมีการเงินโอกาสได้รับเงินได้รับมรดกขายอะไรบางอย่างแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาขายที่ขายบ้านขายอะไรก็ได้ เมจิกเชียนนะคะเหมือนกับ คือพอกำลังใจคุณมาทุกอย่างมันมาเหมือนกับคุณพร้อมเลยนะชาวธนูนะคะ คุณอาจจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเหมือนต้องรู้หลายอย่างต้องเชี่ยวชาญหลายอย่างหรือบางทีเนี่ยคุณเข้าไปทำอะไรบางอย่างซึ่งเป็นจุดเล็กๆที่ผู้บริหารบางคนเขาไม่ลงไปทำแต่คุณทำหมดทำทุกอย่างเลยแล้วมันรู้ซึ้งมันรู้ปัญหาทุกอย่างแล้วมันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้อย่างรวดเร็วมากๆก็ได้นะคะ มีไพ่ของ Lovers หรืออาจจะเป็นไปได้นะคะคุณอาจจะหยิบจับเอาอะไรบางอย่างที่คุณรักที่คุณชอบมากๆนะคะมาเป็นประเด็นในการแก้ไขปัญหาหรือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่ทำให้คนเนี่ยกลับมารักกันกลับมาสามัคคีกันได้นะคะเพราะว่าห้าไม้เท้า Tower Magician แล้วก็ Lovers ตรงนี้นะคะมันหมายถึงการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งปัญหาอะไรบางอย่างนะคะในองค์กรของคุณด้วยก็ได้ หรือปัญหาในธุรกิจของคุณการดึงลูกค้าเก่าๆนะคะให้กลับมาการดึงลูกค้าใหม่ให้เข้ามานะคะ Magician Lovers ตรงนี้การขายออนไลน์นะคะ หรือมีช่องทางอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาเป็นตัวเลือกนะคะหรือมีสินค้ามีธุรกิจบริการอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาให้คนเลือกแล้วคุณแบบชื่นชอบนะคะโปรน่ารักน่ารักของคุณมากๆเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะหรือบางทีคุณอาจจะเจอคนรักนะ รักจากแดนไกลรักทางไกลรักออนไลน์ที่จะเข้ามาสี่ไม้เท้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะสำหรับคนโสดที่อาจจะเคยเจอหรือเพิ่งเจอก็ได้นะเนี่ย Tower นะคะเพิ่งเจอความรักที่มันแบบจบแบบเจ็บๆจบอย่างกระทันหันไปนะ มาลุ้นกันต่อนะคะ มีไพ่ของราชินีไม้เท้า เป็นช่วงเวลา อันนี้เป็นพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยแบบใช้ไม้แข็งกับคนบางคนนะ เห็นไหมชุดแดงมาเลย แต่ตอนนี้เหมือนคุณใช้ไม้อ่อนนะคะ พูดจากับเขาด้วยดีก็ได้นะคะ มันเป็นลักษณะของคุณนิ่งขึ้น เย็นขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีความเด็ดขาดนะคะ ดูสิ ยังมีดอกกุหลาบแดงที่ทัดหูอยู่นะคะ หรืออาจจะหมายถึงความหนักแน่นนะคะ ในการให้ความยุติธรรมนะคะ กับฝ่ายที่มีความขัดแย้งกัน รับฟังทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะ แล้วก็พยายามตัดสินปัญหาด้วยความเข้าอกเข้าใจกันประนีประนอม วินวินทั้งคู่นะคะ อารมณ์แบบนี้ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ มันก็เลยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ มีไพ่ของแฮงแมน การรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนมันมีความหวังมากๆนะคะ รอจังหวะ รอโอกาสอะไรบางอย่าง มีไพ่ของเดวิล อาจเป็นช่วงเวลาที่รอปัญหาอุปสรรคนะคะ เดวิลอาจจะเป็นพวกโรคระบาดโควิด หรืออะไรบางอย่างตรงเนี้ยนะคะ ให้มันเหมือนกับ ห่างหายไปจบไปนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนกันยายนนะ แล้วเหมือนกับธุรกิจการงานของคุณเนี่ย มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น หรือว่าตอนนี้มันเริ่มซาไปแล้วนะ แฮงแมนมันอาจจะยังหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นผลกระทบมากนัก มันใกล้จะจบแล้วนะ ตอนนี้นะคะ 10 ดาบนะคะ เดวิล 10 ดาบ หรือเป็นลักษณะของ คนที่มีคดีความฟ้องร้องถูกหลอกถูกโกงอะไรบางอย่าง ตอนนี้คดีกำลังใกล้ที่จะจบแล้วนะคะ 10 ดาบนะคะ เหมือนรอคอยความยุติธรรมนะคะ กำลังจะได้รับความยุติธรรมแล้ว เป็น 10 ดาบ 10 ดาบในด้านดีด้วยนะคะ เนี่ย ก่อนหน้านี้รอคอยด้วยความกังวลไม่รู้จะจบยังไง แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วนะคะ ว่าเหมือนกับว่ามันจะจบได้ด้วยดีนะคะ เหมือนเราจะได้รับความยุติธรรมหรือสิ่งดีๆอะไรบางอย่างเข้ามา โอ้ยคุณรอเงินอยู่หรือเปล่าเนี่ย 6 เหรียญน่ะนะคะ 10 ดาบ 6 เหรียญนะคะ Hangman Devil อาจจะเป็นลักษณะของรอเงินจากคนที่หยิบยืมไปแล้วก็นานแล้วไม่ยอมคืน หรือเป็นคดีความนานแล้วฟ้องร้องเกี่ยวกับค่าเสียหายค่าชดเชยนะคะ อะไรบางอย่างเนี่ยเราจะได้เงินมานะคะ ตรงนี้นะคะ 3 เหรียญ เหมือนเงินไม่น้อยนะ เหมือนเงินค่อนข้างเยอะเลยแหละนะคะ ไม่ใช่3เหรียญ 6 เหรียญนะคะ ตรงนี้3 ตรงนี้3 <laughs> ชอบงงทุกที มีไพ่ของ5ดาบนะคะ อุปสรรคมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณแบบพยายามแก้ไขปัญหามาด้วยความอดทนน่ะ เห็นไหม ก่อนหน้านี้นั่งตากฝนเลยคุณอาจจะแบบ ลุยกับงานมากๆนะคะ จนไม่มีเวลาพักผ่อนเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า นั่งอยู่ใช้สมาธิความนิ่งของคุณในการที่จะคิดวางแผนแก้ไขปัญหา แล้วตอนนี้ คุณเจอทางออกแล้วคุณเจอแสงสว่างแล้วนะคะ ทุกอย่างมันกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ เป็นแฮงแมนแล้วก็เป็น5ดาบในด้านที่ดีด้านที่บวกด้วยนะคะ ว้าว Wheel of Fortune นะคะ ใครที่รอคอยความยุติธรรมคุณจะได้นะตรงนี้นะคะ หรือใครที่ฟ้องร้องเกี่ยวกับคดีมรดกนะคะกำลังจะได้รับการจัดสรรนะคะ ให้มันได้รับความยุติธรรมเหมือนกับเราจะได้ส่วนของเราเพิ่มขึ้นมากขึ้นได้เงินมากขึ้นนะคะ หรือจัดการได้แล้วขายที่ขายทรัพย์สินอะไรบางอย่างแบ่งกันนะคะ มันมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภอะไรบางอย่าง ใครที่ถูกหลอกถูกโกงอาจารย์รู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ ใครที่มาหลอกมาโกงคุณนะ มีไพ่ของ8ถ้วยเห็นไหมนะคะ อะไรที่ไม่ดีกำลังจะผ่านพ้นนะคะ ไปจากชีวิตของคุณนะคะ เหมือนคุณเดินผ่านปัญหาไปสู่แสงสว่างแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนกับมันยังไปไหนไม่ได้ มันต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันจบให้มันสิ้นนะ แฮงแมน แล้วก็8ถ้วยในด้านลบตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ เห็นไหมคะ ไพ่ขึ้นมาดีมากเลย 5ไม้เท้า 5ดาบนะคะ ในด้านที่ดี 8ถ้วยในด้านที่ดี 6เหรียญในด้านที่ดี Wheel of Fortune ในด้านที่ดีนะคะ วิบากกรรมกำลังจะผ่านพ้นแล้วชาวธนูนะคะ คุณกำลังเดินออกมาจากปัญหา เดินออกมาอย่างเป็นอิสระ ได้ทำอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยมานาน ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง นะคะ ที่มันยืดเยื้อยาวนานในชีวิตของคุณนะคะ ชาวธนู โอเคเลยนะคะ ตรงนี้การเงินก็ถือว่ามีโอกาสดี มีโอกาสปังมากๆ ขอดูเรื่องของ สุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพของชาวธนูจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ กลับมาก่อนนะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วย บางคนมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ภูมิแพ้นะคะ คัดจมูก เป็นหวัดบ่อย แพ้ฝุ่น แพ้อะไร แพ้อาหาร แพ้กุ้ง แพ้อะไร บางทีต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอากาศ อาหารการกินนะ ตรงนี้นะคะ ของอาจารย์ก็มีเครื่องฟอกอากาศนะ เพราะว่าน้องแมวมาอยู่ด้วยนะคะ มีเครื่องฟอกอากาศอยู่ทั้งสองห้องเลย ทั้งห้องแมว ห้องนอนคน <laughs> แล้วก็เอามาไว้ในห้องทำงานด้วย มีไพ่ของ Emperor นะคะ คุณทำงานหนักมากนะ ชาวธนู แล้วที่ผ่านมานะ อาจจะต้องนั่งทำงานเยอะมากๆ ตอนนี้เห็นไหมปัญหาตอนนี้ ปวดหลังเครียดนะคะ เหมือนทุกอย่างคุณต้องสู้ต้องลุยอ่ะ บางทีมันเหนื่อยนะคะ ระวังการปวดหัวปวดหลังปวดต้นคอปวดอะไรต่างๆตรงนี้นะคะ อาจจะต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะ ชาวธนู มีไพ่ของเดทนะคะ แต่ใครที่ นอนเจ็บป่วยนะคะ เป็นโรคอะไรที่มันแบบเรื้อรัง มีโอกาสที่จะรักษาหายแล้ว เห็นไหมคะ มีแสงสว่าง มีวิธีรักษาที่ดีเข้ามาแล้วนะคะ หรือบางคนที่เจ็บป่วยติดโควิดหรืออะไร ตอนนี้ฟื้นตัวมาแล้วนะคะ กำลังโอเคเลย กำลังเริ่มกลับมาเข้มแข็ง นะคะ กลับมาพร้อมที่จะกลับไปลุยงานไปทำอะไรบางอย่างนะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เป็นหนึ่งไม้เท้าในด้านดีด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ปัญหาสุขภาพต่างๆเนี่ยนะคะ เดทนะคะ เดทแล้วก็เป็นไพ่เดทในด้านดีนะคะ อันนี้คือเดทในด้านลบนะ อันนี้แบบโอ้โห เดินทางไปนี่อะไรแบบ มันดูมืดมนหมองหม่นมากๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาแล้วนะคะ สุขภาพกำลังกลับมาดีแล้ว แล้วก็หนึ่งไม้เท้า confirm ด้วยการกลับมาเริ่มต้นใหม่ สุขภาพแข็งแรง เพราะนั้นใครที่มีปัญหาอะไรอาจารย์ว่าให้รีบแก้ไขรีบรักษาในช่วงเวลาของเดือนกันยายน เพราะว่าน่าจะเจอทางรักษาวิธีรักษาใหม่ๆนะคะ แล้วอาการก็จะดีขึ้นนะคะ หรือบางคนกลับมาหายดี หรือบางคนกลับมาดูแลตัวเองแล้ว เป็นการเริ่มพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพที่ดีมากขึ้น สุขภาพแข็งแรงมากกว่าเดิมก็ได้ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โชคลาภขอดู confirm นิดนึงนะคะ แต่ว่าในพื้นดวงน่าจะมีอยู่ โชคลาภของชาวธนู มีไพ่ของสองไม้เท้า โอ้ อาจจะกำลังพยายามอยู่ใช่ไหม <laughs> สองงวดที่แล้วบางคนอาจจะยังไม่โดนจังๆนะคะ มีผิดพลาดเก่งผิดเฉียดไปเฉียดมานะคะ หรือไม่ได้ตามนะคะ ตัวที่เคยซื้องวดก่อนนู้นอีกงวดหนึ่งถัดมาไม่ได้ซื้อออก มีไพ่ของ The Fool นะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเยอะหรอกนะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย The Fool เหมือนกับเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะ มีไพ่ของ อัศวินเหรียญนะคะ อาจจะมีโชคลาภบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะแต่เหมือนกับจะมีอยู่นะคะ ซื้อติดติดไว้บ้างก็ได้ขำๆนะ แต่ว่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าใครจะแบบ มีโชคใหญ่หรืออะไรไหมนะคะ แต่อาจารย์ก็ไม่ค่อยมีนะ เลขน้องแมวนะคะ 14 ก็ไม่ได้ตามก็ออกไปแล้ว <laughs> นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกับเรื่องของความรักของชาวธนูกันบ้างดีกว่า ความอ้าวทำไมนั่งหน้าเบื่อ <laughs> ชาวธนูเกิดอะไรขึ้น 7 เหรียญ ดูเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง รอคนรักหรือเปล่า ทำอาหารไว้เยอะแยะมากมาย คนรักไม่มาปล่อยให้เรารอหรือเปล่านะคะ 7 เหรียญในด้านลบนะคะ เหมือนกับเราอาจจะคาดหวังอะไรบางอย่างกับคนรักของเรา แต่เหมือนกับ มันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้ นะคะ มีไพ่ของ Hierophant จริงๆเหมือนเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาดีกับเรามากเลยนะใจดีกับเราดูแลเราให้ความอบอุ่นกับเราแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขานิ่งเขาเฉยๆชาๆยังไงไม่รู้ หรือเขา ดูไม่ค่อยหือไม่อืออ่ะไม่หวานไม่อะไรอ่ะนะคะเป็น คือไพ่พระก็แบบนี้แล้วเนาะแต่ว่าเป็นไพ่พระในด้านลบอีกนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้เขาเคยดีกับเรามากๆแต่ตอนนี้เหมือนกับเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ดีกับเราไม่ได้ใส่ใจเราเหมือนเดิมแล้วนะคะหรือว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขากำลังแบบ วนๆอยู่กับเรื่องของเขาเองอะไม่ได้มาโฟกัสไม่ได้มาสนใจคุณหรือว่าคุณอาจจะขอเวลาเขาขอความช่วยเหลือจากเขาแต่เหมือนกับเขาค่อนข้างเพิกเฉยไม่ค่อยสนใจใยดีหรือเปล่า ขอดูต่อนะคะ ราชาถ้วยนะคะเขาอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเหมือนคุณอยากให้เขากลับมาดูแล หัวใจของคุณน่ะนะกลับมา มีความหวานมีความโรแมนติกเป็นคนที่อบอุ่นนะคะกับคุณเหมือนเดิมนะตรงนี้นะคะ โอ้เดี๋ยวนะคะ มีไพ่ของ Hermit เหมือนกับคุณก็นิ่งนะคะเหมือนกับเขานิ่งมาคุณก็นิ่งๆไปเหมือนกันนะอารมณ์แบบนี้นะคะคุณก็นิ่งใส่เพราะคุณก็ยังมีงานที่คุณต้องเรียนรู้ต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะเพราะนั้น เหมือนคุณอาจจะนิ่งแต่รอคอยคำตอบจากเขาก็ได้นะคะดูซิว่าเขาจะมาแบบทำดีกับคุณไหมมาแก้ตัวอะไรไหมนะคะเหมือนกับยังรอแบบมีความหวังอะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังเหมือนกับต้องโฟกัสกับงานของคุณที่อาจจะมีความยากมีความเข้มข้นต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เหมือนกันหรือว่าต้องคอยดูแลต้องคอยให้คำปรึกษาเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรืองานของคุณที่มันต้องแบบรับ consult หรืออะไรบางอย่างหรือเปล่า มีไพ่ของเก้าไม้เท้านะคะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันมีอุปสรรคที่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ มันอาจจะดู ไม่ค่อยพูดคุยกันด้วยความแบบโรแมนติกเหมือนเดิมนะหรืออาจจะนิ่งอาจจะเงียบอาจจะแบบ ดูห่างเหินจากกันไปเลยนะคะความเป็นเก้าไม้เท้าอาจจะมีกำแพงของความน้อยใจกำแพงของอะไรบางอย่างนะคะ มีไพ่ของราชินีถ้วย แต่เหมือนกับท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาจะกลับมานะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอาจจะห่างคุณเกินไปหรือว่า เขาอาจจะไม่ให้เวลากับคุณมากพอเพราะนั้น เหมือนกับท้ายที่สุดเขาจะพยายามกลับมาพูดดีทำดีกับคุณ นะคะกลับมาเหมือนกับเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณมากขึ้น มีไพ่ของ9เหรียญนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้ตัวว่า จริงๆเขามีคู่มีคุณเป็นแฟนหรือแต่งงานกับคุณแล้วนะคะ ตรงเนี้ยแต่ทำตัวเหมือนเป็นโสดทำตัวแบบอยู่คนเดียวกินเที่ยวไปไหนคนเดียวอะไรมากไปหน่อยหรือเปล่า นะคะ หรือโฟกัสกับเรื่องของตัวเองมากเกินไปนะ เป็น9เหรียญกลับด้านนะคะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ เหมือนกับพยายามเดินหน้าเข้ามานะคะ ความเป็นเด็กถือดาบ หรือเป็นพลังงานของชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล พยายามเดินหน้าเข้ามานะคะ กลับมาง้องอนนะคะ กลับมาเหมือนกับ มุ่งตรงเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมามีความใกล้ชิด กระชับความรักให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คนเราก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้นะคะ ชาวธนู เดี๋ยวขอดูต่อนะคะว่าจะยังไง มีไพ่ของ7ถ้วย มีไพ่ของ8ไม้เท้านะ เหมือนความรู้สึกของคุณนะคะ เหมือนกับช่วงเวลาก่อนหน้านี้เคยฝัน เคยรู้สึกว่าความรักมันแบบมี passion มีอะไรต่อกันมากๆนะคะ มีเป้าหมายชีวิตอะไรบางอย่าง แต่เหมือนกับว่าพอเขาละเลย พอเขาทอดทิ้งตัวคุณเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกอะนะคะ รู้สึกผิดหวังกับตัวเขามากๆ แต่เมื่อเขากลับมาง้อ พยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ผ่านพ้นไปได้ คุณยังรู้สึกว่า มันยังมีอะไรที่มันสะดุด มีอะไรที่ยังอยู่ในใจของคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่ายังไม่กลับไปหวานเหมือนเดิม มันอาจจะยังมีอะไรที่ค้างคาใจ หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขายังหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดคุย ไม่มาเปิดใจกับคุณ หนึ่งถ้วยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะ ด้วยความรักที่คุณมีต่อกันนะคะ หรือว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นรักครั้งแรกของกันและกัน เป็นรักแรกพบของกันและกันหนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนเขาพยายามหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆ เอาอกเอาใจคุณใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะซื้อของซื้ออะไรบางอย่าง มาให้คุณก็ได้นะคะ ทำเซอร์ไพรส์ให้ นึกถึงความหลังนะคะ ที่เคยรักกันมากๆนะคะ หนึ่งถ้วย บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักกันมายาวนานแล้วก็ได้นะคะ เพราะนั้นมันก็เลยต้องพยายามที่จะก้าวข้ามนะคะ ผ่านความจำเจเบื่อหน่ายหรืออะไรบางอย่าง มีไพ่ของ7ไม้เท้า 7ไม้เท้าในด้านดีนะคะ ก็มีไพ่ของ4เหรียญ แมวละเมอ ว้าว 6 ไม้เท้าในด้านที่ดีด้วยนะคะ นั้นบทสรุปความสัมพันธ์ของชาวธนูในช่วงเวลาของเดือนกันยายนนี้นะคะ ท้ายที่สุดนะคะอาจารย์รู้สึกว่าคุณจะเห็นใจในความพยายามของเขา แต่ว่าตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนไงได้ อาจจะเป็นคุณที่ง้อเขาอยู่ก็ได้นะตรงนี้นะคะ มันมีความผูกพันระหว่างคุณกับเขานะคะ สี่เหรียญตรงนี้นะคะ เพราะนั้นความพยายามในการที่กลับเข้ามาดูแล กลับเข้ามาปรับความเข้าใจนะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ มันได้รับชัยชนะนะคะ คนที่เข้ามาง้องอนในความรักครั้งนี้ในที่สุดก็เหมือนกับว่าจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรบางอย่างดีๆที่เข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่รักกัน คนที่ อาจจะ ยังไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่แบบมั่นหมายแต่งงาน อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ มาง้องอน 1ถ้วย 6ไม้เท้านะ รักกันมานานแล้ว มาขอเป็นแฟนกัน หรือมาขอมั่นหมายแต่งงานกันนะคะ คุณได้รับชัยชนะในที่สุดนะ สุดท้ายแล้ว <laughs> นะ หลังจากที่เคยอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความรัก หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะดูเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ในท้ายที่สุดอะมันกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อได้นะคะ ชาวธนูนะ ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ